ที่นี่คือจังหวัดน่าน เมืองรองที่รายล้อมด้วยขุนเขาทุ่งนาและไอหมอก ซึ่งว่ากันว่าจะงดงามมากๆเลยนะครับในฤดูกาลที่ฝนโปรยปลายลงมา แล้วด้วยความที่เต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับทำให้จังหวัดน่านเนี่ยมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินตามจุดชมวิวต่างๆ การไปผจญภัยในป่า ไปจนถึงการเอนกายพักผ่อนชิลๆในโฮมสเตย์สวยๆ นั่นทำให้ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้มาที่นี่จะกลับบ้านไปพร้อมกับความสุขใจเสมอ โดยน่านครั้งล่าสุดของผมเป็น road trip 4 วัน 3 คืนครับ ซึ่งเริ่มต้นจากการนั่งเครื่องบินไปลงที่สนามบินน่านนคร ต่อด้วยการเช่ารถกับ Avis ที่สะดวกสบายและรวดเร็วมากๆ แค่เดินลงจากเครื่องแล้วก็มาติดต่อที่เคาน์เตอร์ จากนั้นก็เดินไปที่ลานจอดรถครับ โดยพี่ๆพนักงานเนี่ยก็จะมาชี้แจงรายละเอียดต่างๆ พร้อมกับช่วยกันตรวจสอบรอบคัน เสร็จแล้วเราก็รับรถมาแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางครับ โดยเป้าหมายในวันแรกของเราคือการไปเช็คอินในสถานที่สุดฮิตต่างๆ เริ่มต้นที่ถนนหมายเลข 3 ต่อด้วยถนนลอยฟ้า แล้วยังมีน้ำตกสปันด้วยนะครับ จากนั้นเราก็มาปิดท้ายวันนี้ด้วยการพักผ่อนที่พนาเกลือโฮมสเตย์สุดชิลกลางทุ่งนาในอำเภอบ่อเกลือ เช้าวันที่ 2 ในจังหวัดน่าน เริ่มต้นด้วยการเดินเข้าป่าลับๆ ไปหาน้ำตกเล็กๆ โดยคนในชุมชนเรียกเส้นทางนี้ว่าห้วยเคาะ จะมีระยะทางรวมประมาณสัก 6-7 กิโลเมตรครับ แล้วก็เดินสนุกมากๆเลยนะ ได้กลิ่นอายของความผจญภัยไปแบบเต็มๆ และนี่คือน้ำตกห้วยตาดครับ จุดหมายปลายทางของป่าเส้นนี้ นี่ขอฝึกวิชาปราณวารีแป๊บ จะเอาไปสู้กับอสูรที่ปราสาทไร้ขอบเขต พอฝึกวิชาปราณวารีแล้วออกมาจากป่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็มุ่งหน้าไปยังอำเภอเชียงกลาง ซึ่งมีเป้าหมายเป็นการมาพักผ่อนในโฮมสเตย์ที่ชื่อว่าบ้านเกวตะ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆครับโอบล้อมด้วยขุนเขาแม่น้ำและไอหมอก คือแบบสามารถนั่งมองวิวจากระเบียงบ้านได้โดยที่ไม่มีเบื่อเลยแหละ น่าเสียดายที่เช้าวันต่อมาเนี่ยต้องรีบเช็คเอาท์ไปนิดครับ แต่ก็เป็นกติกาของบ้านนะครับ ต้องเช็คเอาท์ช่วงประมาณสัก9โมงครึ่ง เราก็เลยต้องออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมุ่งหน้าไปอีกโฮมสเตย์หนึ่งที่อยู่ในอำเภอเชียงกลางเหมือนกันครับ และแน่นอนว่าเป้าหมายของการมาที่นี่เนี่ยคือการมาทิ้งตัวพักผ่อนใช้ชีวิตช้าๆชิลๆในโฮมสเตย์ท่ามกลางทุ่งนา และที่นี่มีชื่อว่าบ้านดีต่อใจ ที่ต้องบอกว่าดีต่อใจสมชื่อครับ ดีงามทั้งวิว บรรยากาศ แถมเจ้าของที่พักก็ดูแลดีมากๆอีกต่างหาก ทีนี้เช้าวันสุดท้ายในจังหวัดน่าน เราตื่นมาแบบไม่รีบร้อน แล้วดื่มด่ำบรรยากาศรอบๆโฮมสเตย์ก่อนจะเช็คเอาท์ในตอนเที่ยง แล้วออกไปเที่ยวในเมืองต่ออีกเล็กน้อยครับ ก่อนจะกลับไปคืนรถที่สนามบิน ซึ่งตอนคืนรถกับ Avis เนี่ยก็ยิ่งง่ายเข้าไปกันใหญ่เลยครับ แค่เดินเอากุญแจไปหย่อนในกล่องหน้าเคาน์เตอร์ แบบนี้ แล้วก็บินกลับบ้านโดยสวัสดิภาพได้เลย easy มากๆ และนั่นคือ road trip 4 วัน 3 คืนของผมครับ หวังว่าจะทำให้ทุกคนชื่นชอบและสนใจเมืองรองแห่งนี้มากขึ้น ซึ่งผมรับประกันได้เลยว่าแค่ลองไปหนึ่งครั้ง จะหลงรักน่านไปตลอดกาล